โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้ส้มโอก้าวขาทีนี่แม่งร้องกันทุกหายเลย ส้มโอครับมึงลงมาแป๊บนึงฮะ เดี๋ยวมึงก้าวขาใหม่ฮะ เอาเว้ยพอเว้ยก้าวขาลูก โอ้ยแถวหน้าพี่เคียงครับพี่เคียงพี่เคียงบอกว่าจะสปอนเซอร์ให้น้องสักห้าหมื่นไหมฮะพี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ก็เป็นซะอย่างเงี้ยครับพี่เฮียฮะ
ไหลไปเลย
กันลงไปค่ะ
คุณรู้สึกว่าฉีดน้ำเนี่ย มันสนุกไปป่ะพี่ให้ เออเฮียเฮียฮะ เฮียติ๊กร้องได้นะฮะ กูไม่ได้จำกัดนะฮะว่าติ๊กร้องไม่ได้นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ ตาตา ตาแบบว่ามอง ลาเบลลูก น้องลาเบลฮะ พื้นจะสึกไหมลูก เฮ้ยผมบอกก่อนนะเดี๋ยวมันมีข้างหลังอีกรอบนึงนะครับ คือจบรอบนี้มันมีรอบข้างหลังที่กาลาดข้างหลังอีกนะฮะ